สวัสดีค่ะทุกคน ชื่ออโปนะคะ มาจากอ่า Instagram naillebyapo ค่ะ ก็วันนี้นะคะดดีใจมากเลยว่าทุกคนมากันเยอะเลยเนาะ ก็วันนี้เทคนิคที่โปจะอยากแชร์นะคะอ่า มาด้วยกันสามลาย แต่ว่าสิ่งที่โปจะใช้เป็นเอ่อ key product วันนี้ก็คือจะเป็นตัว อ่า Clear Fit นะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าอ่าตัวเจ้า Clear Fit ตัวนี้นะคะ จะใช้โปจะใช้ในแง่อรรถประโยชน์อะไรบ้าง อ่า เรามาเริ่มกันที่ ลายแรกกันเลยดีกว่านะคะ ลายอ่า ลายแรกอะค่ะ มันจะเป็นคล้ายๆตัว ในปีที่แล้วที่โปมาแชร์ จะเป็นตัวอ่า Universe Marble นะคะ เป็น Marble ที่ทุกคนทำง่ายๆ แบบเป็นงานคลีนคลีนที่ดูแบบเออเกาหลีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอาไปใช้ปรับใช้กับงานทั้งตัว private salon หรือว่าจะเป็นแบบ big salon ก็ได้นะคะ สามารถที่จะเพิ่ม value ให้กับทุกคนได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวโปจะเริ่มลงตัวตัวนี้นะคะ เป็น GellyFit Check in นะคะเบอร์ ซี เค ยี่สิบห้า ค่ะ เป็นตัวสีขาวที่เป็น white syrup นะคะ หรือว่าถ้าบนโต๊ะมีสีไซรัปอะไรที่เป็นสีอื่นก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีขาวนะคะทุกคน เพราะว่า ตัวนี้เนี่ยโป โปอยากจะมาแชร์ตัว เทคนิคให้ทุกคนเอาไปปรับใช้ ไม่ว่าจะเป็นสีที่คล้ายกับสิ่งที่โปทำหรือว่าจะเป็นสีที่ อยู่บนโต๊ะกับทุกคนนะคะ ก็ขอให้มันเป็นแบบ challenge ทุกคนสามารถที่จะ create ได้เลยนะว่าเทคนิคเดียวกันแต่ว่าเฉดสีไม่ต้องเหมือนกันเนาะ สามารถที่จะลงสีพื้นไป one coat หรือว่า two coat ก็ได้ค่ะ แต่ว่าอย่างรอบนี้เดี๋ยวโปจะลงสองโปจะลงเป็นสองรอบนะคะ เป็น two coat
ตรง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 
ขอโทษค่ะ แล้วก็อบหกสิบวินะคะ อย่างลายแรกอะค่ะ อุปกรณ์ที่จะต้องใช้ก็คือจะเป็นสีไซรัปสักสองสีถึงสามสีนะคะ แล้วแต่ว่าทุกคนจะ เอ่อ จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้เพิ่มเติมนอกจากโปเนาะ อย่าง อย่างอันเนี้ยค่ะ โปใช้ตัว ซี เค ยี่สิบห้า กับตัว ซี เค ยี่สิบสาม นะคะ ทั้ง ทั้งสองขวดนี้คือโปนำมาจากคอลเลกชัน Check in นะคะ เป็นคอลเลกชันที่ล่าล่าสุดเหมือนกัน ไม่ ไม่เก่าแล้วก็ไม่ได้ใหม่จนเกินไปนะคะ หลังจากนั้นโปก็จะลงเป็นรอบที่สองนะคะ ก็คือตัวสีขาวเหมือนเดิม
ขอมุมกล้องนี้
ได้ค่ะ คุณตาลโปสวยไหม
สวยค่ะ จริงๆมันมีมานานแล้วนะแต่ว่าใช้ไม่เป็น ตอนนั้นน้องจะไม่ให้ใช้
อบหกสิบวินะคะ หลังจากที่อบมาสองรอบนะคะทุกคน เดี๋ยว layer ต่อไปก็จะเป็นตัว ทีนี้เราจะมาใช้อีกสีหนึ่งเพื่อ blending นะคะ เทคนิคของโปคือ เทคนิคของโปคือทุกคนสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้แบบง่ายๆ โปจะใช้ตัวอีกสีหนึ่งค่ะ เป็น ซี เค ยี่สิบสาม นะคะ ให้สีติดปลายแปรงขึ้นมาแบบไม่ต้องเยอะมากค่ะ แต่ทีนี้คือสามารถที่จะ อ่า เขาเรียกว่า movement ในกุ ในตัวที่เราจะเอาสีลงไป มันไม่ต้องแบบตั้งใจมากนะคะ ก็จะเป็นฟีลแบบประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวโปจะใช้ตัว ใช้ตัวแปรงนะคะ อ่า ตักตัว ตัวนี้เป็น Mixing gel นะคะ แตะไปข้างๆสี เพื่อแบบเกลี่ยสีให้มันดูเป็นแบบริ้วๆ พยายามเอาตัวแปรงให้ เอาตัวแปรงสัมผัสกับตัว Mixing gel แล้วก็ใช้เทคนิคในการที่จะ แปรงสัมผัสกับตัวสีข้างล่างและสีข้างบนที่เรากำลังจะเกลี่ยอยู่อะค่ะ ให้มันดูแบบลอยๆขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครอยากให้ตัวสี น้ำเงินนะคะ มันไม่กระจายมาก ใช้ตัว Mixing gel ตักขึ้นมาให้มันดูมีแบบเนี่ย ปริมาณสักนิดนึง แล้วใช้ตัว Mixing gel อะค่ะ ในการที่จะแบบ ดันสีให้มันกลับไปอยู่กับที่ได้นะคะ และสามารถที่จะเกลี่ยๆได้เหมือนกัน ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวโปก็จะอบ หกสิบ วิ หลังจากอบเข้ามาเสร็จแล้วนะคะ เจลเขาก็จะยังมีความหนืดเนาะ ทีนี้หลังจากนั้นโปจะใช้ตัวผงปลิวที่เป็น Fairy Powder นะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ตัว Tweezer แปะไปแบบเหลื่อมๆให้มัน ให้มันเหลื่อมๆกับตัวสีที่เรา blending เอาไว้อะค่ะ แล้วโปก็จะใช้นิ้วแถบๆ แล้วก็มีแบบสะกิดแบบลากขึ้นลงขึ้นลงนะคะ ให้มัน ดูเป็นธรรมชาติไม่เป็นปื้นไม่เป็นก้อน
ตกเฟรมนะคะ
สามารถที่จะ add on เพิ่มขึ้นได้นะคะ ถ้ารู้สึกว่า มันไม่พอ แตะ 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 สะกิด นี่ แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้ตัว Key Product ของเราในรอบนี้ก็คือตัว Clear Fit ค่ะ นี่ตัวนี้ โปก็จะใช้ตัว สปาตูล่า แบบตักขึ้นมา เคลียร์ ขั้นตอนนี้โปจะใช้ Clear Fit ในการที่จะมาใช้ตัว ติดเจ้า หอยนะคะ เปลือกหอย หลังจากนั้นก็ใช้เปลือกหอยที่โปแบ่งไว้ให้กับทุกคนนะคะ ลายนี้โปจะวาง compose ของหอยเชลล์ให้มันดูเป็นกระจุกกระจุกนิดนึงนะคะทุกคน แต่ว่า พยายามวางแล้วให้มันรู้สึกว่า ไม่ไปทับตัว ผงปลิวจนมากเกินไป เพราะว่าอยากให้ตัว ความลึ ความระยิบระยับของตัว ตัวเปลือกหอยอะค่ะทุกคน กับความระยิบระยับของตัวผงผงปลิวโอปอ มีความที่จะ เล่นแสงในการทำงาน เอฟเฟกต์ให้มันแบบไปพร้อมๆกันนะคะ โปได้ compose อย่างที่โปต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวโปก็จะอบ หกสิบ วิเหมือนเดิม หลังจากที่อบเสร็จออกมานะคะ ทีนี้โปจะใช้ตัว Clear Fit เหมือนกันค่ะ เป็นตัวเดิมใช้ในการ Overlay คุมงานนะคะ แต่ว่า งานงานนี้ไม่ต้อง เขาเรียกว่าไม่ ไม่ต้องคลุมให้มันแบบ ปิดเปลือกหอยมากขนาดนั้น เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปคือเราจะใช้ตัว Clear Fit เหมือนเดิม ในการทำ layer นูนสูงต่ำนะคะ เพราะฉะนั้นคือมันจะกลบความ ความ ขรุขระของหอยอยู่แล้วเนาะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เข้าอบ พอมาถึงขั้นตอนนี้นะคะ คลุมเสร็จแล้ว overlay เสร็จแล้วด้วย Clear Fit เดี๋ยวโปจะขอเช็ดความเหนียว แต่ตามจริงคุณสมบัติของ Clear Fit ไม่ว่าจะทำ layer ไหนก็ตาม Clear Fit คืออบแล้วเป็น non wipe นะคะ คือไม่ต้องเช็ดแห้งเลย แต่อันนี้คือโปเป็นโรคติดเช็ดเองนะคะหลังจากนั้นคือโปจะใช้ตัว Top Matte Plus เป็นตัว Top Matte ที่ไม่ต้องเช็ดของ GellyFit นะคะ ในการที่ในการที่จะมาทาให้ทั่วบริเวณเลย ก็คือทั่วหน้าเล็บเต็มเล็บนะคะทา top เสร็จแล้วก็อบค่ะ หลังจากที่อบขั้นตอน top matte เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ความ matte ประมาณนี้เลย หลังจากนั้นนะคะ โปจะมาใช้ตัว แปรงนะคะ ตัวนี้โปใช้ GellyFit Flat นะคะ นี่ ในการตักตัว Clear Fit นะคะ ขั้นตอนนี้อยากให้ทุกคนเอ่อเอาตัวไฟฉายขึ้นมาค่ะ เพราะว่าทีนี้เราต้องการตัว texture ให้มันดูมีความแบบสูงต่ำนิดนึง แล้วก็มีความแบบให้มันล็อก texture ตัวนั้นให้มันคงที่นะคะปึ๊บ ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าแต่ว่า หลังจากนั้นโปจะใช้แปรงที่เล็กขึ้นมาอีกนิดนึง ทุกคนอาจจะใช้ liner ก็ได้นะคะ หรือว่า ถ้าสมมติว่ามีแปรงให้ที่มันมี ตัวขน ที่ยาวขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้โปจะใช้ประมาณนี้ ในการที่จะตัก Clear Fit ขึ้นมาอีกอีกรอบนึงค่ะ เพื่อที่จะสร้างตัว Double Layer ให้มันดูมี texture นะคะ ลากแบบไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ ใช้ตัวไฟฉายยิง ตรงนี้โปรู้สึกว่าโปพอใจกับ texture ที่โปสร้างขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ข้างล่าง ยังมีความที่เป็น matte แล้วก็ มีความแบบ เอ่อมะลังมะเลืองของตัว ผงปลิว นะคะ ใช้คำไม่ถูก เหมือนโปจะเล่นตัวทั้งสองเอฟเฟกต์อะค่ะ ก็คือเอฟเฟกต์ที่มันเป็น matte ด้วย แล้วก็เอฟเฟกต์ที่มันมีความ ใสด้วยความ shine ด้วย แต่ว่าความ shine ในที่นี้คือโปก็ยังจะเล่น texture ให้มันดูมีความแบบ ตื้นลึกนะคะ ทีนี้ finish ที่มันจะได้ก็คือเป็น เรารู้แหละว่าข้างล่างมันมีอะไรบ้าง มีผงปลิว มีหอยอะค่ะ แต่ว่ามองด้วยตาเปล่า ลูกค้าก็จะสามารถเห็นได้ว่า เอ้ย หอยมันอยู่ชั้นไหนกันนะ ผงปลิวอยู่ชั้นไหนกันนะ ประมาณนี้นะคะ ก็เอาไปประยุกต์ใช้ใน ซาลอนได้ง่ายๆนะคะ กับลายนี้ เสร็จแล้วค่ะลายแรก ทุกคนลอง ลองทำลองเล่นกันดูนะคะ